น้ำค่ะแม่
แกทำอะไรเนี่ย แกนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลย ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง
แม่คะหนูขอโทษจริงๆค่ะแม่คือหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
เลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
แม่คะ หนูมาเยี่ยมแม่ค่ะ พาถิงถิงมาด้วยนะคะ
ลูกพลอยเป็นต่อมาแล้วเหรอลูก หลานยายไม่เจอตั้งนานโตเป็นสาวแล้ว มา มาให้ยายกอดหน่อยลูก อืม นั่งซื่อบื้ออยู่ทำไมโม รีบไปเอาน้ำกับผลไม้มาสิ ไปสิ
ทำไมแกมองหน้าฉันแบบนั้น แกไม่ต้อนรับฉันกับพี่เป็นต่อเหรอ
ก็น้องชายแกน่ะสิ ดื้อจริงๆเลย แม่พูดยังไงก็ไม่ฟัง แม่ไม่น่าไปรับปากมันเลย ให้แต่งงานกับยายบ้านนอกเนี่ย เพราะแม่ดูยังไงแล้วมันก็ไม่เหมาะกับน้องชายแก แต่ไม่รู้เป็นไงน้องชายแกหลงมันหัวปักหัวปั๊ม
แม่คะ มันก็ใช่อะค่ะแม่ แต่แม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคะ คือที่หนูมาวันเนี้ยหนูจะบอกว่า หนูไม่มีเงินเลยอะค่ะแม่ พี่ต่ออะก็ออกไปหางานทำแต่ว่าก็ไม่ได้เลยอะค่ะ ส่วนถิงถิงเนี่ย ก็ต้องเรียนหนังสืออะค่ะแม่ ค่าใช้จ่ายในบ้านอะก็ต้องเยอะตั้งแยะนะแม่ หนูก็เลย อยากจะขอเงินแม่หน่อยอะค่ะ
เงินนี้ อามเอาให้แม่ไว้ใช้ แต่แม่อยู่บ้านแม่ไม่ได้ใช้อะไร ลูกเอาไปไว้ใช้เธอ ส่วนซองนี้เป็นของถิงถิงนะลูก
ขอบคุณนะคะแม่ ก็มีแต่แม่เนี่ยแหละค่ะที่เข้าใจหนู แม่คะ แต่ว่าหนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะขอแม่อะค่ะ หนูอยากให้แม่คุยกับ น้องอาร์มให้หน่อยอะค่ะ หนูอยากให้พี่เป็นต่ออะไปทำงานกับน้องอาร์มอะแม่ช่วยคุยให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ เดี๋ยวแม่คุยกับอามให้นะ
ขอบคุณครับแม่
แอปเปิลค่ะพี่พลอย นี่แกไม่รู้เหรอว่าแม่ต้องกินแอปเปิลปอกเปลือกอะฮะ ขอโทษค่ะ โง่จริงๆเลย
แม่คะ แอปเปิลปอกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูขอขึ้นไปพักผ่อนบนห้องสักแป๊บนะคะ หนูปวดหลังมากเลยอะค่ะ
พักผ่อนอะไร แกไม่เห็นหรือไง พี่พลอยกับพี่ต่อมาเยี่ยมเนี่ย แกรีบไปตลาดไปซื้อหมูมาทำกับข้าวเลยนะ พวกฉันน่ะจะได้กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ซื้อกุ้งไหมฉันด้วยล่ะฉันอยากกินกุ้ง ซื้อมาเยอะๆเลยนะซื้อมาสักสองสามโลเลยก็ได้
โม พี่ฝากซื้อเบียร์เย็นด้วยนะ
ไปสิ
เดี๋ยวโมไม่ต้องไป
ลูกอาม ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังเลยลูก
นั่นสิอาม ไม่เจอกันตั้งนานอะสบายดีไหม
พี่ไปหุบปากไปเลยนะ วันๆพวกพี่งานการไม่ทำ เงินหมดก็คิดแต่จะมาขอเงินแม่อย่างเดียว ใช่พี่พลอยเป็นพี่แท้ๆของผม ผมยอมพี่ก็ได้ แต่พวกพี่จะมาก่อแม่กินอย่างนี้ไม่ได้นะ อายุพี่ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วทำไมไม่หางานทำ ไม่ละอายแก่ใจกันบ้างเหรอ
แม่ แม่ดูอามสิว่าหนูขนาดเนี้ยมันยังเห็นหนูเป็นพี่สาวของมันอยู่ไหมเนี่ย
แค่นี้มันยังน้อยไป โมท้องอยู่พี่ไม่ให้เกียรติโมไว้พอ พี่ยังจะใช้โมเหมือนโมเป็นแม่บ้านอีก แบบเนี้ยผมทนมันไม่ได้หรอก บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับพวกพี่ ต่อไปเนี่ยพวกพี่สองคนไม่ต้องมาเหยียบบ้านหลังนี้อีก ส่วนเงินเนี่ย พวกพี่เอาไปเลยแล้วก็ไสหัวออกไปซะ โม เดี๋ยวคุณเข้าไปนั่งก่อน ค่อยๆนะ โม โม แม่ทำกับคุณขนาดเนี้ยทำไมคุณไม่บอกผมสักคำ ทำไมคุณต้องรับรู้ความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวด้วย ผิดที่ผมเองแหละ ที่ใส่ใจคุณน้อยเกินไป ตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะผมจะไม่ยอมให้ใครมารังแกคุณอีกนะ
อ่าอืมคือแม่
แม่ ผมรู้ว่าแม่ไม่ชอบโม เพราะว่าฐานะของบ้านโมอ่ะไม่ค่อยดี แล้วแม่ยังดูถูกโมอีกว่าโมมาจากบ้านนอก แต่แม่รู้ไหม ตั้งแต่โมแต่งงานเข้าบ้านมา โมทำหน้าที่ลูกสะใภ้ทุกอย่าง ดูแลแม่แทนผม แต่สายตาที่แม่ดูถูกโม ผมรู้ แค่ผมไม่อยากพูด ผมอยากให้อภัยแม่ เพราะว่าแม่คือแม่ของผม แม่คลอดผม เลี้ยงดูผมมามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ลูกในท้องของโม ก็เป็นหลานแท้ๆของแม่นะครับ ทำไมแม่ต้องโหดร้ายกับโมและลูกในท้องด้วย
อืมอาม แม่ขอโทษนะแม่ผิดไปแล้ว
โมเป็นภรรยาผม ลูกในท้องก็ลูกของผม ผมอยากให้แม่ยอมรับโมบ้าง ครอบครัวเรารักใคร่ปรองดองกัน ทำการงานอะไรมันก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะแม่
แม่คะ ถ้าหนูทำอะไรให้แม่ไม่สบายใจ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่หนูยังไม่รู้ แม่ก็สอนหนูบ้างก็ได้นะคะ หนูก็แค่อยากทำให้แม่มีรอยยิ้ม มีความสุข สุขภาพร่างกายของแม่แข็งแรง หนูกับพี่อาร์มก็ดีใจแล้วค่ะ แม่คะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะรักแล้วก็ดูแลแม่กับพี่อาร์มตลอดไปค่ะ หนูจะทำหน้าที่ภรรยาของพี่อาร์มให้ดีที่สุดค่ะ
จ้าลูกโม แม่ต้องขอโทษลูกโมด้วยนะ ที่ผ่านมาน่ะแม่ผิดเอง แม่ไม่นึกเลยว่าคนที่รักแม่ที่สุดและเป็นห่วงแม่ที่สุดจะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง แม่สัญญานะว่าแม่จะรักลูกโมเหมือนลูกแท้ๆของแม่ แม่จะเป็นแม่ผัวที่ดี แม่สัญญานะ ว่าจะเป็นย่าที่ดีที่สุดของหลาน
แม่จะมีหลานแล้วนะครับ